การนำไฟล์เอกสารและไฟล์วิดีโอเข้าสู่ชั้นเรียนนะครับ เราสามารถนำเข้าสู่ชั้นเรียนได้ สอง พื้นที่เช่นกันนะครับ อันแรกนะครับ ให้เราสามารถโพสต์ไปที่หน้าหลักของตัวชั้นเรียนของเราได้เลย โดยการกดตรงนี้นะครับ ที่เขียนว่าการสนทนาใหม่ สังเกตว่าจะมีรูปคลิปนะครับ ตรงนี้คลิปหนีบกระดาษเนี่ยเรากดขึ้นมา ของใครที่เข้าครั้งแรกนะครับ ต้องรอสักครู่หนึ่งเพื่อให้ระบบมันเซตตัวนะครับ จากนั้นกดที่อัปโหลดจากคอมพิวเตอร์ของฉันนะครับ หรือของใครที่มีใน OneDrive ก็สามารถกดได้เช่นกันครับผม ตัวไฟล์นี้รองรับนะครับ Word Excel PowerPoint ไฟล์คลิปวิดีโอและไฟล์เสียงนะครับผม ผมจะขอยกตัวอย่างนะครับ เป็นไฟล์ Word นะครับ ให้ดูทีละอันก่อนเนาะ สังเกตนะครับ เขาจะโหลดแบบนี้นะครับ ขึ้นมา เมื่อกดเสร็จนะครับ สมมุติว่าผมใช้แค่ไฟล์เดียวครับ ให้กดตรงนี้ครับ ขวามือสุดนะครับ มันจะเป็นรูปตัวจรวดนะครับ หนึ่งครั้งนะครับ เราสามารถนำไฟล์ตรงนี้ให้คนอื่นนะครับ มาเข้ามาดูได้หรือกดเข้ามาดูได้เลยนะครับ ผมยกตัวอย่างการกดเข้ามานะครับ เห็นไหมครับ เมื่อจะกลับไปหน้าเดิมนะครับ ก็กดปิดตรงนี้นะครับผม สมมุติว่าผมมีหลายไฟล์ทำอย่างไรนะครับ ผมก็กดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ผมเลือกทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งหมดเลย กด Open นะครับ เห็นไหมครับ ไฟล์จะนะครับ ไฟล์จะมาทั้งหมดเลยนะครับ เมื่อกี้มีไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ มีไฟล์ตัวรูปภาพ รวมถึง Excel และตัว Word เมื่อกี้อีกครั้งนะครับ จากนั้นผมกดลูกศร ไฟล์ทั้งหมดจะอยู่ที่หน้าแรกเลยครับอีกพื้นที่นะครับสำหรับจะเก็บไฟล์นะครับเราสามารถจะเก็บไว้ที่ด้านบนสุดนะครับ ให้มาที่หน้าแรกเนาะนะครับ คือทั่วไปกดตรงทั่วไปก่อนนะครับ และมาที่คำว่าไฟล์ด้านบน สังเกตว่าเมื่อกี้ที่เราได้อัปโหลดไฟล์ไว้ข้างหน้าสุดเนี่ยครับ เห็นไหมครับ มันจะอัปโหลดมาอยู่ในนี้ด้วยเช่นกันนะครับ แต่ที่สำคัญครับสำหรับห้องเรียนของอาจารย์เนี่ย ถ้าเราไม่อยากให้นักศึกษาเข้ามาแก้ไขนะครับ พวกไฟล์ต่างๆที่เราอัปโหลดเนี่ย ให้เรานำไฟล์ทั้งหมดนะครับ มาใส่ที่คำว่า class material ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ จุดสังเกตก็คือจะมีรูปกุญแจล็อกตรงนี้ ท่านสามารถอัปโหลดนะครับ ตรงนี้เลยนะครับ กดด้านบนนี้ได้ทั้งเป็นไฟล์และโฟลเดอร์เลย ทั้งสองอันนะครับ ผมขอยกเอ่อเลือกเป็นโฟลเดอร์นะครับ ผมใช้โฟลเดอร์ตัวอย่าง สังเกตนะครับจะมาทั้งโฟลเดอร์เลยนะครับ ดังนั้นนะครับใน Class Material ตัวนี้จะนักศึกษาเนี่ยคนที่ไม่ใช่เป็นอาจารย์ผู้ช่วยสอนหรืออาจารย์ตัวเองเนี่ยจะไม่สามารถแก้ไขนะครับ หรือลบไฟล์ของเราได้เลยนะครับ เขาจะสามารถแค่เข้ามาดูนะครับ และแค่ดาวน์โหลดของเราเท่านั้นเองครับผม